ครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของระบบส่งเสริมสุขภาพบัญชี 2 นะครับ โดยจะเป็นการบันทึกการลงทะเบียนฝากครรภ์และเยี่ยมหลังคลอดนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้กดไปที่ PCU และเลือก Account 2 นะครับ โดยระบบนะครับจะเป็นการแสดงหน้าจอทะเบียนระบบงานบัญชี 2 นะครับ ระบบงานบัญชี 2 นะครับ จะเป็นการบันทึกข้อมูลฝากครรภ์ข้อมูลคลอด และข้อมูลหลังคลอดนะครับ โดยการลงทะเบียนหญิงฝากครรภ์ใหม่นะครับ ให้เรากดไปที่ลงทะเบียนใหม่นะครับจุดรูปปุ่มบวกตรงนี้นะครับ ระบบจะแสดงหน้าจอค้นหาบุคคลขึ้นมานะครับ ซึ่งการค้นหานะครับ เราต้องทราบข้อมูลนะครับ ซึ่งเราสามารถค้นหาโดยการระบุเพศ ติ๊กที่ระบุเพศนะครับ ที่เราต้องการค้นหา แล้วก็ค้นหาด้วยการช่วงอายุนะครับ ช่วงอายุ หรือจะเป็นการค้นหาด้วยชื่อนามสกุลนะครับ CID HN หรือว่า ID นะครับ โดยปุ่มค้นหาอัตโนมัติตรงนี้นะครับ จะเป็นการช่วยในการค้นหาอัตโนมัติ เวลาเราคีย์ชื่อหรือว่าคีย์เลขเข้าไปนะครับ ตัวระบบนะครับจะขึ้นข้อมูลขึ้นมาครับ ประมาณนี้นะครับ โดยเราทำการเลือกคนที่มารับบริการนะครับ 1 คนที่เราต้องการและทำการกดตกลงนะครับ โดยหน้าจอนะครับจะแสดงข้อมูลของคนที่มารับบริการนะครับ โดยเป็นข้อมูลฝากครรภ์คลอดบุตร เยี่ยมหลังคลอดนะครับ โดยจะมีข้อมูลการฝากครรภ์นะครับ ตรวจก่อนคลอด ข้อมูลการคลอดนะครับ ตรวจหลังคลอด เราจะเป็นในส่วนของวัคซีนที่อื่นนะครับ หรือจะเป็นการฝากครรภ์ที่อื่นนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องไปที่การลงทะเบียนการฝากครรภ์ก่อนนะครับ โดยข้อมูลการฝากครรภ์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับทำการลงทะเบียนการฝากครรภ์นะครับ ผู้รับฝากครรภ์นะครับ ส่วนใหญ่นะปกติแล้วนะครับ จะเป็นขึ้นตาม ชื่อล็อกอินนะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นชื่อของผู้รับฝากครรภ์นะครับ เลขที่ฝากครรภ์เลขที่ฝากครรภ์นี่คือถ้าเรารู้ว่าข้อมูลของบุคคลที่มารับบริการคนนี้นะครับ เป็นเลขฝากครรภ์ที่เท่าไหร่ เราก็ทำการ คีย์ลงไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ เราไม่ทราบนะครับ เราทำการกดคำว่าออกใหม่นะครับ เราจะทำให้ระบบนะครับทำการ format ให้อัตโนมัตินะครับ คันที่นี่คือจะเป็นการระบุว่า ผู้มารับบริการนะครับ เป็นท้องที่เท่าไหร่นะครับ ท้องที่1หรือท้องที่2หรือว่าท้องที่3ประมาณนี้ครับ สถานะปัจจุบันนะครับ ก็ทำการเรียกว่าเป็นยังไงนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการระบุสถานะ ปัจจุบันนะครับ โดยจะมีค่า LMP C EDC มานะครับ ซึ่ง ปุ่ม LMP นะครับ จะเป็นการ ใส่ค่า GA นะครับ ซึ่ง GA ตรงนี้นะครับ จะมาจาก Ultrasound นะครับ โดยค่า GA นะครับ เราจะคิดเป็นสัปดาห์นะครับ โดยตรงส่วนของ LMP จาก Ultrasound ตรงนี้นะครับ จะเป็นการ ให้ระบบนะครับ คิดให้อัตโนมัตินะครับ ต่อไปนะครับ เราทำการกดบันทึก